สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ แอนแน่ๆค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่น Next Gen Ranger นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ ราคาตัวรถของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้แต่งหล่อขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ Next Gen Wildtrak นั่นเองนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ยก สอง นิ้วนั่นเองนะคะ เปลี่ยนแม็กใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูเป็นชิ้นๆกันไปเลยนะคะ ว่าสวยขนาดไหนค่ะ Wildtrak นะคะอันดับแรกเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็น Ford นะคะ เป็นกระจังหน้าโลโก้ Ford นั่นเองนะคะ แล้วก็มีคาดหน้าด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีเทานั่นเองนะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างค่ะ เป็นสองสี two-tone นะคะ มีสีอ่าเป็นสลับกับสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ และมีตัวลากจูงนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มาที่ไฟกันต่อเลยค่ะ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะส่องสว่างมากๆเลยนะคะ และมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ค่ะ สวยมากๆนะดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ มาที่ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงทำมาใหม่นะคะ ดีไซน์ออกมาดีนะคะทำให้ในการวิ่งนะคะ ของรถนั่นเองนะคะ จะทำให้ลู่ลมได้ดีนั่นเองนะคะ มาที่ด้านข้างของตัวรถค่ะ คันนี้ยก สอง นิ้วนะคะ มีซุ้มล้อนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ แต่จะไม่ได้นูนออกมานั่นเองนะคะอ่า เพื่อให้ match กันกับล้อแม็กนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับหกสิบ อาร์ ยี่สิบ เลยนะคะ ล้อแม็กใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นสีดำคลิปแดงนั่นเองนะคะ มาดูที่แก้มข้างของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ เป็นคำว่าเทอร์โบนะคะ สวยมากๆ ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกข้างนะคะ ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ เป็นสีเทานั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวยาวนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ มาที่ประตูมือจับค่ะ เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ราวหลังคาเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ บันไดข้างค่ะ ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ มีโครเมียมนั่นเองนะคะ สีโครเมียมนะคะ ตัดกันกับบันไดข้างนะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ มาที่ roll bar ด้านหลังของตัวรถค่ะ ดีไซน์ออกมาใหม่เหมือนกันเป็นสีเทานะคะ ออกเทาเทาดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ สามารถจับได้ด้วยนะคะ และ มีที่ เหยียบนะคะ ขึ้นรถนะคะ เวลาเราเหยียบแล้วก็สามารถหยิบของด้านในของตัวรถได้เลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ส่องสว่างมากๆ เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะทำมาใหม่เหมือนกันดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามของฝาท้ายของตัวรถนะคะ แล้วก็โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็มีฝาอ่ามีกล้องหลังนะคะ กล้องถอยนั่นเองนะคะ เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีคำว่า Wildtrak เป็นตัวนูนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาดูตรงด้านข้างแฮนด์หน่อยค่ะ เป็นอ่าสปอยเลอร์สปอยเลอร์ในรุ่นรถกระบะนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาใหม่ค่ะ ดูดีและสวยมากๆเลยนะคะ มาที่กันชนด้านท้ายของแอนให้แอนนะคะกันชนหลังนะคะ มาจากโรงงานนะคะ รับรองว่าแข็งแรงและทนทานมากๆเลยนะคะ built-in พร้อมเซ็นเซอร์ให้ด้วยทั้ง สี่ จุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาที่คอนโซลด้านหลังของผู้โดยสารก่อนนะคะ เบาะนะคะเดินได้ด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ สวยมากๆ ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ มาที่ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะเบาะนะคะเป็นเบาะไฟฟ้านั่นเองนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดีไซน์ออกมาใหม่หมดเลยนะคะระบบปรับไฟนะคะก็จะอยู่ฝั่งเดิมเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์ออกมาใหม่นะคะแอร์นะคะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนรังผึ้งนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วแอร์ของ Ford นะคะ เย็นมากๆเลยนะคะ และมี push start ด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยนะคะ ส่วนอ่าคอนโซลนะคะ การใช้ของปุ่มนั่นเองนะคะ สามารถวางสายนะคะ รับสายได้ด้วยนะคะ แล้วก็มี cruise control นะคะอ่าแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงที่หน้าจอได้ด้วย ส่วนจอของฟังก์ชันของคนขับนะคะ อยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ
แปด เอ้ยตัวนี้สิบ
แล้วก็อ่าฝั่งฝั่งฝั่งของคอนโซลนะคะ
สอง
จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ หน้าจอนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะคะ และมีแป้นชาร์จของมือถือนะคะ ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ แล้วก็มีเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มีปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ระบบออปชั่นมาเต็มมากๆจริงๆเลยนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ อยากจอง Next Gen นะคะ อยากซื้อ Next Gen นะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ